ครับ <laughs> ไม่จำเป็นต้องประกวดไม่จำเป็นต้องดูใบเซอร์นะครับ เพราะพระแท้มันยังไงก็แท้ครับ ถ้าใครสนใจใครอยากได้เดี๋ยวเขาก็ติดตามปากต่อปากเองนะครับเดี๋ยวเขามาซื้อเองถ้าพระแท้อยู่ไหนก็แท้ครับ ถ้าพระสวยอยู่ไหนก็สวยนะครับก็เหมือนในพระในตำนานนะครับถ้าได้โด่งได้ดังเหมือนพระในตำนานเมื่อไหร่ก็คนเขาก็รู้จักครับราคาก็แพงอันนี้ก็เหมือนกันพระองค์นี้ถ้ามีคนติดตามคนสนใจคนติดตามคนสนใจแสดงว่าพระคุณ สวยเข้าพิมพ์อยากมีคนสนใจ อยากมีคนรู้อันนั้นแหละแสดงว่าพระคุณ ในระดับหนึ่งแล้วนะถ้าสมมุติว่าพระคุณไม่สวยไม่อะไรนะครับต่อให้คุณเป็นเซียนใหญ่ๆหรือระดับไหนก็ตามนะครับที่ลงถ่ายรูปลงไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ มันไม่มีใครละครับที่จะไปดูแล้วไปสนใจเพราะว่าทุกวันนี้นะครับเขาดูเป็นกันเกือบหมดนะครับดูพระนะครับแต่เขาดูกันก็คือเขาดูในความหมายของเขาเขาก็ดูว่า ของตัวเองต้องแท้เสมอไปครับคุณอย่าลืมนะครับความแท้ต้องเป็นธรรมชาตินะครับเพราะพระสมเด็จมีเป็นล้านล้านองค์นะครับพันล้านองค์มั้งมีเกือบทุกหมู่บ้านมีเกือบทุกคนนะครับ แต่พระแท้จริงๆธรรมชาติจริงๆความเก่าจริงๆ ตรงพิมพ์จริงๆมีน้อยนะจะบอกให้นะครับ <laughs> คุณจะเล่นเนื้ออย่างนั้นอย่างนี้กันแล้วแต่ความคิดของคุณแต่ผมเล่น เนื้อแบบไหนก็ตามมันต้องเก่าแล้วเข้าพิมพ์ครับเห็นไหม เป็นลักษณะนี้พิมพ์เข้าพิมพ์ก็เป็นลักษณะนี้ครับมีการยุบตัวหดตัว ยุบตัวหดตัวย่นลงไปลักน้ำเกี้ยงผสมลงไปเรียบร้อยองค์นี้จบครับแท้ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วครับพระเกศทะลุซุ้มสวยงามอย่างนี้นะครับ เห็นไหม บิดเบียนกล้องหน่อยนะครับเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับเอียงนะครับ เอียงก็คือลักน้ำกงน้ำเกี้ยงนะครับความเป็นมีมิติเห็นไหม เห็นไหม ความมีมิติการยุบตัวของลักน้ำเกี้ยงการผสมผสานนะครับพระเกศทะลุซุ้มนะครับพระเกศเป็นสันเลยครับ เห็นไหมเป็นแท่งๆสันๆนะครับ ผสมผสานเรียบร้อยได้เกิดคราบฝ้าของลักน้ำกงน้ำเกี้ยง หรือน้ำมงน้ำหมากอะไรก็ตามนะครับ พูดจนเจ็บคอหรือพูดน้อยองค์นี้ก็แท้ทันยุคอยู่ดีครับพิมพ์เข้า พิมพ์ครับ ผ้าเข้าพิมพ์ครับดูฝั่งนี้ครับ เห็นไหมจะเห็นไหมครับ ดูพระเกศนะครับเห็นไหม พระเกศเห็นไหมคมนะครับเห็นไหม เห็นไหมความมีมิติของพระเห็นไหม นี่ครับ พระเกศคมนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับคมนะครับไม่ใช่ไม่คมนะเห็นไหม พระเกศคมนะครับเห็นไหมคอครับคอเต็มนะครับ นะครับจะเอียงให้ดูครับเห็นไหม เห็นไหมพระกันนะครับดูพระกันครับพระกันจะคมกิ๊บเลยนะครับ เห็นไหม พระกันจะคมออกมานะครับ ร่องซักจุจักรลงจักรแลนะครับร่องแขนนะครับจะกิ่วเล็กครับเหมือนจะขาดจะไม่ขาดพอดีสวยๆครับ ประมาณนี้สวยเข้าพิมพ์ครับเห็นไหม ต้องลึกนะครับ ท้องก็โดนกระเทาะออกตอนเอาพิมพ์ออกจากพิมพ์นั่นแหละครับนี่นะครับ ล้างพิมพ์ไม่สะอาดครับเห็นไหม ฝั่งนี้ครับ เห็นไหม ไม่ร่องแขนลึกนะครับฝั่งนี้ครับเห็นไหม จะลึกๆอย่างเงี้ย ต้องลึกๆมีความคมมีมิตินะครับเห็นไหม เป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับคมนะครับลึกบล็อกคมลึกสวย ลักษณะนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับความคมของซ่องจักรแลนะครับเป็นรูปเป็นโพงเข้าไปนะใช่ไหม คมแล้วเป็นโพงเข้าไปนะ เห็นไหม ดูฝั่งนี้ครับเห็นไหม เห็นไหมตรงที่ผมบอกว่ากระเทาะออกเห็นไหม ฝั่งนู้นของแขนน่ะที่บล็อกกระเทาะออกอ่ะไหลอ่ะ เห็นไหมครับมันจะเป็นหลืบลงไปอย่างนี้นะครับไหมคมครับเห็นไหม ซ่องแขนซ่องอะไรคมครับเห็นไหมสวยครับธรรมชาตินะครับพระเกศครับเห็นไหม พระกันก็ยังมีติดคมเลยนะเห็นไหม เนี่ยคออะไรก็เต็มไปหมดนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับผมครับ นี่คือความเก่าครับ ความเก่าและพิมพ์ตรงพิมพ์ครับ พิมพ์ตรงพิมพ์นะครับ พิมพ์ตรงก็จะลักษณะนี้ครับนะ องค์นี้สวยนะครับไม่ใช่ว่าไม่สวยนะครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมี แช่น้ำว่านน้ำอะไรน้ำมงตามงตังอิ้วแช่ลงไปลักน้ำเกี้ยงก็จะไปติดลงไปเป็นเนื้อเดียวกันกับพระเรียบร้อย จนเกิดเชื้อรานะครับเชื้อราที่นี่คือเชื้อราปูนดิบนะครับผสมผสานความนานนะครับ ถ้าส่องดีๆนะครับจะมีนะครับ มิติการส่องผมได้ส่องไว้ให้ในคลิปวิดีโอในช่อง YouTube เสียเอี้ยงไอ้ณเรนูนครแล้วก็ ช่อง YouTube ไม่ใช่ช่อง TikTok ของผมนะครับไปเลื่อนหาดูนะครับ จะเห็นมิติแท้ๆจริงนะครับวันนี้ผมไม่ส่องครับเพราะว่าถ้าส่องไฟมันไม่ได้มันมองไม่เห็นครับ องค์จริงถ้าส่องนะครับโอ้สวย ครับผม มีรอยริ้วตก มีรอยริ้วแตกระหงระแหงอันนี้ก็แตกเหมือนรากผักชีนะครับแตกริ้วระแหงก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเห็นไหม อันนี้มีมวลสารนะครับมีความแก่งครับเห็นไหม มวลสาร มีรอยรูพุนปลายเข็มนะครับบ่อน้ำไอ้บ่อต่างๆเห็นไหมบ่อนี่ขนาดบ่อยังเข้าเป็นสีน้ำตาลเลยจะไล่ จะขยายดู เห็นไหม เนี่ย ขยายจะเป็นอย่างนี้บ่อน้ำตานี่ เป็นสีน้ำตาลนะครับถ้าขยายก็เป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหม เนี่ย จะเป็นลักษณะนี้ถ้าขยายครับ ขยายมากภาพมันก็แตกนะ นี่ครับ รอยน้ำบ่อน้ำตรงน้ำตารอยรูพุนมวลสารนะครับเนี่ยบ่อน้ำตานะครับอันนี้ก็มวลสารครับต้องมีในพระสมเด็จองค์นี้นะครับมีเม็ดดำเม็ด มีเม็ดดำเม็ดขาวมีเม็ดขี้ตรงขี้ทูบมีเม็ดอะไรก็ว่าไปนะครับมีในองค์นี้ครบสดครบเซตนะครับ ถึงทำไมถึงจึงมีในองค์นี้ครบเซตเพราะว่าพระเก่าไงครับเนื้อเก่า เนื้อเก่าก็ดูแค่รักน้ำเกลี้ยงผสมลงไปเป็นเนื้อเดียวกับพระความนานนะครับ ได้จับลงไปลึกเป็นเนื้อเดียวกับพระนะจับลงไปเป็นเนื้อเดียวกับพระเหมือนสีน้ำตาลที่ท่านเห็นนะครับ สีน้ำตาลน้ำตาลนะครับลักษณะนั้นครับรักน้ำเกลี้ยงหรือว่าน้ำแช่น้ำหมากน้ำอะไรก็ตามนะครับหรือว่าน้ำมันตรงองค์ตังเอวนะครับผสมเรียบร้อยนะครับเห็นไหมด้านหลังก็จะเรียบอย่างนี้นะครับหลังเรียบนะครับใครไม่มีใครมาเอากดแล้วขูดหรอกก็ต้องการกดผ้าก็ต้องทำให้มันดีหน่อย หรือบางคนบางอะไรก็ทำไม่ดี หรือยังไงแต่เนื้อต้องถึงนะครับเนื้อความเก่าถึงนั่นก็คือพระแท้เลยนะ ด้านหลังจะยังไงก็ตามนะครับจะหลังกาบหมากหลังกระดงกระลานหลังหนุกหนุกหนักหนักหลังเรียบหลังอะไรก็ ต้องมีความแท้ในด้านหลังนะครับธรรมชาตินะครับกายภาพลักษณะนี้ครับ เห็นไหม องค์นี้เปิดราคาขาย10 ล้านนะครับขายตามราคาพระนะครับ พระราคาแบบนี้เราก็ต้องพูดราคาให้ มันถูกต้องตามเนื้อพระเนื้อผ้านะครับ ผ้าสวยถึงยุคแบบนี้เอาไปพูดขาย10 บาท20 บาทบ้าเขาบอกใครจะไปขายอย่างนั้นได้ ผมพูดถูกไหมล่ะผมก็พูดไปตามเนื้อผ้าที่ขายเปรียบเทียบคือ ความถูกต้องในองค์พระนะครับผ้าสวยระดับนี้ก็ต้องขายในระดับที่แบบว่า แพงนะครับเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับผมครับ เราก็ต้องขายในระดับที่มันแพงที่มันถูกต้องตามความเป็นจริงนะครับ10 ล้านบาทผมว่าถือไม่แพงนะเนี่ยเห็นไหม ความเก่านะใช่ไหม รักน้ำเกลี้ยงเห็นไหม เห็นไหมครับผมครับ เห็นไหม ความสวยงามการแห้งตัวยุบตัวลงไปนะใช่ไหม การแตกที่ไหม มีการยุบตัวลงไปของ เขาเรียกว่าอะไรนะ แตกแบบริ้วแตกและแหงยุบตัวลงไปนะครับเห็นไหมยุบลงไปครับเห็นไหม แตกต้องดูองศาอย่างนี้ครับแตกก็ยุบลงไปครับ แตกแล้วมีการยุบลงไปอย่างนี้ฮะเห็นไหม แตกยุบลงไปนะครับไม่ได้ แตกดันขึ้นมานะครับไม่ได้แตกแบบดันขึ้นมานะครับต้องยุบลงไปครับ มวลทรงมวลสารเต็มนะครับนี่ครับ ลักษณะนั้นความเก่าแตกต้องยุบลงไปครับแล้ว ความนานต้องได้นะครับพระนะครับจะพิมพ์ทรงอะไรก็ตามนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์ทรงเข้าพิมพ์สวยนะครับเห็นไหม นี่ครับ แตกก็ต้องแตกยุบลงไปไปที่ผมไม่เห็นนี่เห็นไหม เห็นไหมครับแตกยุบลงไปอย่างนี้นะครับ คือแตกแล้วหดลงไปนะครับเห็นไหม แตกแล้วหดลงไป นี่คือการแตกธรรมชาตินะครับนี่ครับแตกหดลงไป รักน้ำเกลี้ยงโอ้โหผมไม่อยากจะพูดเลยเก่าจนเป็น เชื้อราคราบราหรือรอยตะไคร่เป็นรา ผสมลงไปกับปูนดิบปูนสุก ปูนดิบกลายเป็นปูนสุกเรียบร้อยครับเกศทะลุซุ้มนะครับไม่ได้เกยนะครับ ไม่ได้เกยซุ้มนะครับทะลุซุ้มนะครับนะ เห็นไหมครับนี่ครับความแท้อยู่ตรงนี้เห็นไหม ลักษณะนี้ครับ วงนี้ครับเปิดราคาขายอยู่10 ล้านบาทนะครับใครสนใจนะครับนี่ครับ สนใจมาเอารถเด้อ ก็ขอกราบสวัสดีท่านบรรดาอาจารย์นะครับไอ้ผู้ก่อตั้งดูพระสมเด็จครับท่านอาจารย์ตียมประวายหรือท่านโคตรเซนในตำนานทั้งหลายนะครับที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับอายุเยอะๆ70 80 90 ปีก็ยังมีนะครับผมครับที่ศึกษาพระสมเด็จในตำราท่านอาจารย์ตียมประวายและขอกราบเคารพทุกๆท่านนะครับท่านบรรดาเซียนต่างๆดังๆในเมืองไทยนะครับผมครับ พระสมเด็จแท้กันทุกคนครับดูที่ว่าคุณจะดูเป็นหรือเปล่าครับ ดูเป็นที่ก็คุณจะดูความเก่าได้แค่ไหนครับ ความเก่าคุณต้องดูความเก่าเป็นครับ เห็นไหมครับ ลักษณะนะครับเห็นไหม ความเก่าบ่งบอกถึงพระ แท้ถึงยุค จะพูดอย่างนั้นแล้วครับ ความเก่าบ่งบอกพระแท้ถึงยุค พิมพ์ทรงก็สวย เนี่ยพระกันเนี่ย เห็นไหมพระกันเห็นไหมครับ พระกันหรือหูอะไรเนี่ยโอ้สวยครับ การแตกต้องยุบตัวลงไปอย่างนี้นะครับเห็นไหม พระเศียรก็คมกิ๊บครับองค์นี้สวยครับสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์มากครับองค์นี้ เนี่ยพระเศียรยุบตัวลงไปอย่างเงี้ย เห็นไหมคอเต็มนะครับไม่ใช่ว่าไม่เต็มนะครับเนี่ย นะครับ พระกันนะครับนี่ครับ นี่ครับคมๆครับถ้าส่องดีจะได้สาก ซอก เข้านี่ลึกนะครับเป็นโพรงอันนี้ที่กระเทาะออกจากเบ้านะครับ เบ้าบล็อกไม่สะอาดนะครับพอเอาตัวนี้ลงไปปุ๊บมันก็เลยไม่ติดขึ้นมานะครับ ดูจากเนื้อลัก พวกนี้ที่แช่ลงไปก็เป็นเนื้อเดียวกันอย่างเงี้ยคือเอาขึ้นมาแล้วก็แช่เนื้อลักก็เลยเข้าตรงนี้ได้เป็นธรรมชาตินี่ละพระแท้ครับ ลักษณะนะครับดูครับเห็นไหม ความคมตั้งเป็นสันๆเลยเห็นไหม เกตไม่กล้าไม่เกตนี่คือไม่พลาดซุ้มนะครับ ทะลุนะครับไม่พลาดนะครับพอจุดนะครับอันนี้ก็ได้สากที่ผมพูดอย่างเงี้ย เนี่ย แบบนี้นะอันนี้จะมีแอ่งๆแล้วก็เชิดขึ้นไปนะครับ ตามพิมพ์ ของ อาจารย์ทั้งหลายนะครับที่เข้าพิมพ์นะครับ เห็นไหม พระเข้าพิมพ์มันเป็นลักษณะนี้ครับเห็นไหม ความคมครับในการยุบตัวเห็นไหม เห็นไหม พระแท้แล้วเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ สวยลึกคมนะครับ นี่ครับผมครับมีมิติครับนะ พระกงพระเกศครับ องค์นี้เปิดราคาขาย10 ล้านบาทนะครับผมศึกษาพระมานะครับผมก็ดูเป็นนะครับไม่ใช่ผมไม่ดูเป็นไม่จำเป็นต้องให้เซียนให้อะไรดูหรอกครับ พระแท้อยู่ไหนก็แท้นะครับ พระแท้อยู่ไหนก็แท้ไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องออกใบประกาศครับ พระแท้อยู่ไหนพระแท้พระแท้เดี๋ยวคนสนใจคนดูเดี๋ยวก็ดังเองครับเดี๋ยวก็ดังพระองค์นี้ คนเห็นเป็นล้านเลยนะ คนเห็นคนดูเป็นล้านนะเริ่มดังแล้วครับเริ่มดังคือว่าคนเห็นคนดูบ่อยแล้วบางคนก็ไปเปรียบเทียบกับพิมพ์ของตัวเองนะครับก็ไม่เหมือนกันก็ไม่ว่ากันนะครับ คุณดูเนื้อดูอะไรของคุณก็ว่าไปนะครับ ดูความเก่าคือคุณเล่นคุณชอบคนเราชอบยังไงก็เล่นอย่างนั้นนะครับแต่ผมชอบแบบพิมพ์ทรงถูกต้องความเก่ารักน้ำเกลี้ยงหรือรักไอ้คาบไอ้ว่านหรือ น้ำมันตังอิ้วได้ผุดได้โผล่ขึ้นมาผสมหรือทาน้ำมันตังอิ้วผสมลงไปเป็นเนื้อเดียวกับพระความนานได้เป็น ขึ้นฝ้าขึ้นลายอย่างนี้นะครับความเก่าครับบ่งบอกถึงพระได้อายุอย่างเดียวครับ ดูพระเข้าพิมพ์ปุ๊บเก่าจบครับแท้เลยไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ คนอื่นจะพูดยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจครับเพราะเราดูเป็นเพราะศึกษาในตำราของทุกตำรามาเรียบร้อย ต่างคลิปต่างๆอะไรต่างๆที่เขาส่องดูพระสมเด็จ ทุกคลิปทุกอะไรครับอยู่ในเพจต่างๆผมก็อยู่นะครับ ผมรู้หมดแล้วครับว่าเป็นยังไงนะครับ ความเก่าเป็นยังไงครับใครจะเล่นเนื้ออะไรยังไงก็แล้วแต่ครับผมครับดูดีๆครับแต่ต้องเก่านะครับ ครับผมครับพระไม่เก่าแสดงว่าพระไม่ถึงยุคนะครับ แบบองค์นี้ครับผมเปิดราคาขาย10 ล้านนะครับพระเก่าถึงยุคนะครับพิมพ์ทรงตรงยุคครับยุคปลายนะครับผมครับยุคของช่างหลวงวิจารณ์ก็ว่าไปที่เขาพูดเขากล่าวเข้ามาก็เกิดไม่ทันก็คือว่านะลักษณะนะครับเปิดราคาขาย10 ล้านครับถ้าใครสนใจครับผมประเมินค่าราคาพระผม10 ล้านนะครับ10 ล้านเป๊ะครับผมครับคลิปนี้พอแค่นี้ครับผมครับสวัสดีครับผมครับ